สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องหวยดีพารวย ใกล้เข้ามาแล้วนะคะกับโค้งสุดท้าย วันนี้แอดก็ได้รวบรวมเลขเด็ดเลขดังเอามาให้ท่านผู้ชมดูกันค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ เริ่มที่หวยคำชะโนดนะคะ งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2564 ก็ได้ฟันธงบนนะคะ หลัก 9 ค่ะ เลข 3 ตัวก็คือ 497 นะคะ ต่อด้วยเลขท้าย 2 ตัวค่ะ 93 และ 98 นะคะ ถ้าชอบก็หาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ VIP เลขชนะการประมูลสำนักงานฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 16 มีนาคม 2564 เลขท้าย 3 ตัวบนคือ 392 ต่อด้วยเลขท้าย 2 ตัวล่าง 98 นะคะ มาต่อกันที่น้องเฟย์หนุ่มขอนแก่นงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2564 ซึ่งก็ได้ให้เลขท้าย 2 ตัวคือ 51 57 58 59 13 43 83 และ 93 นะคะ ต่อด้วยตัวเลขกันคือ 97 และ 351 ค่ะ มาต่อกันที่อาจารย์ยศนะคะ ซึ่งก็ได้สรุปโค้งสุดท้ายเลขท้าย 3 ตัวงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2564 มีตัวเลขคือ 825 728 และ 524 ต่อด้วยเลขท้าย 2 ตัวบนล่างค่ะ มี 24 25 28 29 49 69 79 และ 89 นะคะ ถ้าชอบก็แคปเอาไว้ดูนะคะ มาต่อกันที่พญามังกรทองนะคะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้าย 3 ตัวงวดวันที่ 16 มีนาคม 2564 มีตัวเลขคือ 905 309 913 และ 519 นะคะ ส่วนตัวกันก็คือ 305 138 และ 935 นะคะ ต่อด้วยเลขท้าย 2 ตัวค่ะ 05 09 15 19 35 57 59 และ 13 นะคะ มาต่อกันที่จอมนครนะคะ ซึ่งงวดวันที่ 1 ก็ให้เข้านะคะ 3773 กับ 38 นะคะ มาดูงวดวันที่ 16 มีนาคม 2564 กันค่ะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้าย 2 ตัวบนล่างนะคะ มี 63 64 65 73 74 75 83 84 และ 85 นะคะ ถ้าชอบก็จดเอาไว้ดูเลยค่ะ มาต่อกันที่เทพบรรลือสูตรขั้นเทพนะคะ ซึ่งก็ได้เลขท้าย 2 ตัวล่าง เลขเด่นคือ 4 กับ 9 นะคะ เรามาดูหลัก 4 กันค่ะ มี 41 42 45 47 และ 49 นะคะ ต่อด้วยหลัก 9 ค่ะ มี 91 92 95 และ 97 นะคะ ถ้าชอบก็แคปเอาไว้ดูนะคะ มาต่อกันที่ถุงทองนะคะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้าย 3 ตัวงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2564 นั่นก็คือ 537 นะคะ ต่อด้วยเลขท้าย 2 ตัวล่างค่ะ คือ 32 นะคะ ถ้าชอบก็หาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ได้เลยนะคะ ชุดต่อมาเป็นของอาจารย์เทพพิทักษ์นะคะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้าย 3 ตัวงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2564 มีตัวเลขดังต่อไปนี้ค่ะ 735 365 530 และ 587 นะคะ มาต่อกันที่เลขท้าย 2 ตัวนะคะ ซึ่งอาจารย์เทพพิทักษ์โชคก็ให้ตัวเลขคือ 35 98 65 และ 46 นะคะ ส่วนตัวกันก็คือ 30 ค่ะ ถ้าชอบก็จดไว้ดูเลยนะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกๆอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ